สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันมีรายงานข่าวนะครับว่าเยนส์ สโตเทนเบิร์กเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้นั้นได้ตอบโต้คำกล่าวหาว่าตะวันตกนั้นใช้สองมาตรฐานโดยเฉพาะสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนและสงครามระหว่างทางด้านอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสโดยที่ผ่านมากลุ่มนาโต้ได้กล่าวหารัสเซียเป็นผู้บุกรุกทางด้านยูเครนแต่ว่าในส่วนของอิสราเอลกับฮามาสปรากฏว่าชาติสมาชิกนาโต้นั้นกลับให้การสนับสนุนอิสราเอลในการบุกฉนวนกาซาซึ่งเรื่องนี้เองล่าสุดนั้นทางด้านเยนส์ สโตเทนเบิร์กก็ออกมาที่จะคัดค้านหรือว่าตอบโต้กับคำกล่าวหาเหล่านี้ ก่อนหน้านี้พวกผู้นำอาหรับกล่าวหาบรรดาชาติตะวันตกไม่ได้ใช้มาตรฐานเดียวกันกับที่ใช้กับสงครามของรัสเซียในยูเครนต่อสงครามในฉนวนกาซาที่อิสราเอลนั้นกระทำต่อชาวปาเลสไตน์ทั้งที่มีการทิ้งระเบิดทางอากาศและเปิดปฏิบัติการรุกรานทางภาคพื้นดินใส่ฉนวนกาซาของปาเลสไตน์ซึ่งตอบโต้เหตุการณ์ที่กลุ่มนักรบฮามาสนั้นเข้าไปโจมตีเล่นงานอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเมื่อทางด้านเยนส์ สโตเทนเบิร์กนั้นถูกถามเกี่ยวกับประเด็นนี้เขาก็บอกว่าศาลของตัวเองก็คือกฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายมนุษยธรรมจำเป็นต้องได้รับความเคารพในทุกความขัดแย้งและชีวิตพลเรือนควรได้รับการปกป้องเสมอระหว่างการแถลงข่าวที่สำนักงานใหญ่ของนาโต้ซึ่งปรากฏว่าเยนส์ สโตเทนเบิร์กนั้นก็บอกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญเช่นกันที่จะต้องตระหนักว่าสถานการณ์ในฉนวนกาซาและสถานการณ์ในยูเครนนั้นมีความแตกต่างกันในหลายแนวทางยูเครนนั้นไม่เคยเป็นภัยคุกคามต่อรัสเซียยูเครนนั้นไม่เคยโจมตีรัสเซียแต่การรุกรานของรัสเซียคือการรุกรานโดยปราศจากการยั่วยุเป็นการรุกรานประเทศอื่นอย่างเต็มรูปแบบแน่นอนว่ายูเครนนั้นมีสิทธิป้องกันตนเองต่อการโจมตีโดยการปราศจากยั่วยุใดๆและมีสิทธิยืนหยัดอยู่ต่อบูรณภาพแห่งดินแดนนี่คือคำตอบที่ทางด้านเยนส์ สโตเทนเบิร์กนั้นพยายามที่จะบอกว่ายูเครนอยู่เฉยๆก็ถูกรัสเซียนั้นเข้ามาบุกโจมตีก่อนซึ่งแตกต่างจากทางด้านอิสราเอลซึ่งถูกกลุ่มฮามาสนั้นเข้าไปโจมตีเล่นงานก่อนดังนั้นอิสราเอลก็มีสิทธิ์ในการที่จะป้องกันประเทศตัวเองแต่ว่าทางด้านเยนส์ สโตเทนเบิร์กนั้นไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนนะครับว่าเหตุใดทำไมอิสราเอลถึงต้องฆ่าพลเรือนชาวปาเลสไตน์นับหมื่นรายซึ่งเวลานี้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายและมากกว่า ห้าพัน รายนั้นกลายเป็นเด็กซะด้วยซึ่งเรื่องนี้เยนส์ สโตเทนเบิร์กนั้นไม่ได้ตอบนะครับว่าทำไมนาโต้เองยังคงที่จะเดินหน้าให้การสนับสนุนอิสราเอลอยู่แบบนี้ซึ่งนี่แหละครับนี่เป็นเหตุหนึ่งที่ทางด้านชาติอาหรับมองว่านาโต้นั้นกำลังใช้สองมาตรฐานในการประเมินสถานการณ์สงครามระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนและสงครามระหว่างอิสราเอลกับทางด้านกลุ่มฮามาสซึ่งเรื่องนี้ที่ผ่านมานั้นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินรวมถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นก็เคยพูดมาโดยตลอดว่าความเป็นสองมาตรฐานของสหรัฐอเมริกาและองค์กรต่างๆที่สหรัฐอเมริกานั้นเป็นหัวเรือใหญ่จะเห็นได้ชัดว่าเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงกันหรือเหตุการณ์แบบเดียวกันนั้นฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็จะมองว่าใครเป็นพวกตนถ้าใครเป็นพวกตนก็จะได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็พันธมิตรซึ่งเหตุการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครน และอิสราเอลกับฮามาสนั้นเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าองค์กรเหล่านี้มีสองมาตรฐานอย่างที่ถูกทางด้านผู้นำของรัสเซียและผู้นำของจีนนั้นเคยพูดถึงอย่างชัดเจนนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดและก็นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงเวลานี้ครับ